ที่ หลังถ้าปิดอ่ะเรียกอ่ะบางโพนาคอะไรเนี่ยกูไปหมดแล้วขากลับจะนั่งเรือมา ผ่าน ใน อ่างน้ำอ่ะอ่างบึงบรเพชรอ่ะ
เล็บ
แล้วก็มา
เล็บอยาก
ก็ถาม พ่อแม่ แล้วก็
แต่ว่าเขาซื้อกันตรงนี้
เขาบอกว่าอยู่ ท่าสถานี
เออเขาเอาซื้อ
ทางรถไฟมีใช่ไหมใครจะอยู่หลังทางรถไฟบ้าน
ก็ชอบเราอะ
แก
ป้าเติมเขาแอบไปเรื่อยเขาจำทางได้เขาก็บอกว่า ลงทางหลังทางรถไฟแล้ว
เออ
เป็นอันว่าถามคนเจอ
เดิน เธอเดินเดินอาศัยคลิป
พอ รถไฟจอดนะ เราลงแล้วข้ามฟากไปทางข้ามฟากขวามือ ก็นั่งคุยที่ตรงนี้
ถ้าไปเกี่ยวข้าวก็ลงรถไฟแล้วก็ขึ้นเรือหางไป
ลงไปก็ถึง เดินไปหน่อยถึงบ้าน
เออ เออมันเยื้องๆกันสถานี
ใกล้ๆ
เออ
แต่ติดแค่นี้บึงเลย
เขา เขาอยู่ติดบึ้งนะเนี่ยเออติดบึ้ง
เออคล้ายๆบึงจระเข้เองใกล้ๆ
บึงบรเพชรแต่
บึงบรเพชรแหม
เออบึง
สูตรเรียกบึงจระเข้เขา
บรเพชร
บึงบรเพชร
เดี๋ยวนี้ซ้ำเท่าไหร่
แล้ว เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาหมดแล้วเขาขุดหมดแล้ว
เออก็เราก็กินไป
รถตรงนี้เนี่ย เนี่ย รถตรงหน้า
เดี๋ยวนี้เขา ขุดเป็น
จาน
ที่ท่องเที่ยวหมดแล้ว
เฮ้ย
บังคับไม่ได้ด้วย
เอาหนมใส่รถ
แต่ก็ไม่ได้ไปแล้ว
รับบังหน้า
ไม่ได้ไปไปกัน
รับพิเศษช็อตได้ลูก
เอาหน้าออก เอาหนมไปใส่
รับพิเศษ